สวัสดีค่ะ
โอ้เก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองด้วยดังๆ เห็นไหมวันนี้เดี๋ยวจะพามาเดินดูรอบๆสวนเกษตรของคุณยายนะคะ
ขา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  ขานั่งดีๆไม่ต้อง
เดี๋ยวจะให้คุณยายบอกว่าคุณยายปลูกอะไรไว้บ้างนะคะ แล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านว่า มีเหมือนคุณยายไหมได้ปลูกเหมือนคุณยายไหม อ่ะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวคุณยายจะเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวฟังคุณยายเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆผู้น่ารักทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใหม่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ฟังก่อน
ใครเคยมาบ้าง แล้วตอน มารอบที่แล้วหนูเจออะไรมั่ง เจอผัก
เจอผัก
มีอะไรมั่งผักอะไรมั่ง
ผักอะไรบ้าง
จำไม่ได้แล้ว
มีผักอะไรบ้างลูก
ไม่มีน้ำเลยลูกมีน้ำไหม
ผักกาด
เจอมะเขือเทศเยอะแยะเลยวันนี้เจอมะนาว ช่วงนี้ ฝนตกชุกมากปลูกผักไม่ได้
นั่งก่อนลูกนั่งก่อน
มีอะไรนะคะ ดอกไม้ด้วย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคุณยายจะให้ดู มีการเลี้ยงปลาไว้เป็นอาหารเวลาเราอยากกินเราก็มาตักเอาได้ เดี๋ยวคุณยายจะพาไปให้อาหารปลานะคะ ตัวนี้มีปลูกมะนาวปลูกขิงปลูกข่าปลูกตะไคร้ ไว้ทำอาหารอยู่บ้านคุณยายหนูปลูกไหม
มีไหมลูก
มีไหมคะ
มีค่ะ มีหางเสียงด้วยลูกมีครับมีค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะพาเดินดูแต่จะแดดร้อนหน่อยใครกลัวแดดมั่ง ไม่กลัวแดด ใครกลัวแตนมั่ง วันนี้เดินให้ระวังนะมีแตนด้วยนะ
ด้วย
อะไรอ่ะ น้องเฟ
เอามอบก่อนเลยเลย
เฟเฟ
น้องเฟ
หนุนยายบาถาม
เอา
เฟหนุนยายบาถามหนุนหนุน
แล้วมอบก่อนเลยลูกไป
เออแม่
ก็ต้องมาถ่ายรูปอีกแล้ว มอบเลย
นี่
นี่พัดลม
เอาขนมแกก็มอบเลย
มอบก่อนเลยเดี๋ยวเพราะนั้นเข้าไปมันจะได้เลย เพราะว่า เนี่ยมานั่นว่าครับเราถ่ายให้ก็ได้
ไม่ เอามือวางที่หลัง
เดี๋ยวให้
ไปถ่ายรูป
ไป ไป
ไม่ขอลูก
โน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  พี่วินนั่งนะครับ เวียนเวียน
ไก่ไก่
ไม่ขอมือวางที่หลังค่ะไม่ขอไม่ขอ
เฟ
ครับ ได้ใส่อยู่ด้วยครับ ได้ใส่ครับ
ไปตักหัวอาหารปลาก็ไปเบิ่งไป
ใครมาดูปลาใครเคยเลี้ยงปลาใครเคยให้อาหารปลายกมือขึ้นดิ
เบิ่งปลา
ปลาเป็นตัวยังไงปลา
แต่อย่าไปยืนใกล้น้ำนะ ตกตุบเลยต้องระวังด้วย เวลายืนอย่ายืนใกล้สระยืนห่างๆ แล้วก็โยนปึ้งไปไกลๆ อย่าไปใกล้ ถ้าใกล้อย่างเงี้ยหัวขมำลงสระเลย ตกสระเลย เราต้องยืนห่างๆ แล้วก็
เดี๋ยวเราให้ผู้เดียวครับ
ค่อยโยน
ไปแบ่งกับเจ้าพร้อมไปสามหมอ
โยนแบบนี้ นะคะ ไม่ใกล้สระนะ ระวังด้วยนะ เดี๋ยวตกน้ำ เดี๋ยวจะพาไปให้อาหารปลาคุณยายจะพาไปให้อาหารปลา
ไปเอาได้ไปเอา เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวหลับ
เวลาโยนหนูต้องระวังด้วยนะ ไปแต่มือตัว
เนี่ย
เป็นแล้ว มาทางนี้ค่ะ
เดินค่ะโอ้มีปลาหน่อยเห็นไหม
ปลามาหรือยังครับ
ใหญ่ไว้ตัวนี้แม่บ่ค่อยได้หัวอาหารนี่แม่พอมาเดือนหนึงก็บ่
ปลายัง
ไหนล่ะ
ได้ให้
เห็นไหมลูก
ปลายังครับ
เห็นไหม
ผมเลี้ยงปลา
นี่ไง นั่นไง มาแล้วมาแล้ว
ขาวใหญ่เร็วๆเนี่ย
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ไม่ต้องจับค่ะเดินเข้าไป
มาแล้ว มาแล้ว เห็นยัง
ไม่ต้องไปจับค่ะ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ยยัง
<laughs>
สูงปานนี้แล้วว่าติ โอ้มันตัวใหญ่ไว้อีตัวนี้แม่
มันเริ่มมาแล้วลูก
ปล่อยบางเดือน
ยองยองปัญญา
ตามนี้นะ
หาแกงบ่ล่ะ
เดียว
ตำเตีย
ยิ้ม ไอ้ห้ามือมาให้
เออดู
มันบ่ได้ให้หัวอาหารมันโดนแล้วมัน
เอาปลานั่นไหมบอกครับมาปล่อยไหม
หืม
ปลาคาร์ฟไหม
ปลาครับ
ปลาคาบตัวนี้ได้ลูกสาวมาปล่อยไว้นี่อยู่
แมนครับ
เพิ่งเอามาปล่อย
ปล่อยมันใหญ่มันงามนะปล่อยมันธรรมชาติมันออกมันแผ่แม่แผ่ลูกไปเลย
ปล่อยไว้อยู่น้องปานป้าเจ้าของบ่อยู่เลยเอามาปล่อยไว้สายไง
ปลามันตัวเล็กอยู่ลูก
มาแล้วลูก
พอแล้วลูกพอแล้ว
กินไม่ทันแล้ว
พอแล้วปลามัน
ปลามันกินไม่ทันแล้วโอ้
ปลามันติตาย
ปลานู่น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 เห็นไหมเห็นไหมนู่น
ตัวใหญ่เหรอตัวนี้
นู่นกระโดดแล้ว
ปลาน้อย
แสดงว่าอาหารหลายที่มันก็ค่อยให้หัวอาหาร
นู่นเห็นไหมคะ เห็นหรือยัง
มันหากินนี่มันหลายอยู่ครับเนี่ย
เห็นไหมเราต้องเสียงเบาๆนะเดี๋ยวปลา
ไปได้หมด
ปลาไม่ตื่นไม่มาเลย
ตกใจ เดี๋ยวปลาตกใจเดี๋ยวปลาไม่มาเสียงเบาๆลูก เดี๋ยวปลาตกใจ
หน่อย
ปลาตกใจ
หน่อย
เดี๋ยวปลาตกใจ
พอยัง
ครับปลา
พอแล้วปลาจะตกน้ำ
เดิน
เดินเดินรอบฝั่งนู้นไปหน่อย
ไปฝั่งนู้น
ไปทางโน้นค่ะไปทางโน้นเดินตามคุณเดินตามเป็นมา
ค่ะนู้นทางคุณครูเป็นอยู่มุมนู้นทางนี้ทางนี้
ทางนี้ทางนี้
ทางนี้
จะแตกแถวนะคะ
ทางนี้
บิน
จะดูยาก
ทางนี้
บินมานี่บินมานี่
เทเทเท
เดิน เดินเดิน
ยางออกก้อนยางออกก้อน
พี่หอมเบาๆระวังตกน้ำนะ
ไปลูกเดินเดิน
ออมได้เยอะบอกค่ะ
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ไปถึงไหนน้ำปลาเนี่ย
แม่
เป็นตาไปบ่ล่ะ
พอเป็นน้ำไปกลับขึ้นกลับขึ้น ทางแกแตนตอดลูกพระเจ้าเนี่ย
อันนี้นี่อันนี้ก็น้ำนี่ปลา
กลับขึ้นกลับขึ้นไปทางนั้นลูก กลับไปฝั่งนู้นลูกกลับไปฝั่งนู้นไปไม่ได้โอ้
นี่ปลาก็อยู่ในนี้
มีมะม่วงด้วย
ม่วง
มาขยับมาขยับมานี่
อ้าวไปกลับหลังหันไปทางนู้น
ขยับมาเบี้ยมาเอาไปมุมนั้นสิได้กินม่วงเบี้ยไปลูก
เอามาทางนี้ทางนี้
ไม่
ทางนี้ทางนี้
กลับคืนลูกไม่ไปหรอก
เดี๋ยวลงมองมาหอม
มันหกมันหก
ถ่ายรูปก่อน
มันหกโคตรแทงใจแตนตอดลูกพระเจ้ากลับคืน
เออเห็นปู ไหนเห็นปูไหมไหนปูไหนอ่ะนั่นไงปูปู
<laughs> ปูอยู่ไหน
หัวหน้าตัดไหมครับนี่แม่
ฮะ
ตัดมันเนี่ยมันแตกขึ้นไหมมันสูง
ครับ
ตัดเป็นไว้เราตัดเทิงตัดเทิงเลยนี่
<laughs>
โอ้ย
หยิบเนื้อมาแล้ว เดี๋ยวโลด
เดี๋ยวนุ๊กไปทางนู้นลูก
มุยบาทแล้วบ่
ไปลูก
เอาไหมล่ะ
ย้อนไปกลับไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ปุ่นหมูหนึ่งอ่ะ เอาไปกินตอนเที่ยง
อย่าผลักเดินดีๆมันจะตกน้ำมือไป
<laughs>
เดี๋ยวมาเก็บบักนาวเด้พี่ควันเนี่ย
ไปเอาถุงมาใส่บักนาวหน่อยเด้อ
สวนสมุนไพร
ยางยางยาง
สวนสมุนไพร
ยางเอา
ดูซิมีอะไรบ้าง
เอาเดี๋ยวถุงมาหาเก็บบักน้ำไปแจกเขาเนี่ยน่ะ แน่เก็บเลย
ไปลูกไปเลย
รถเต็มอยู่เนี่ยโอ้หัวหน้ารถไปเก็บตัวครับเนี่ย
ฮะ
แน่
<laughs>
เอาไปแจกซุ้มอยู่บ่ต่อซุ้มไหนบ่มี
เก็บเอายุดต้นนี้ก็ต้นทั้งนาน่ะ
เดินดีๆเดินดีๆลูกเดินดีๆเดินดีๆ อันนี้ปล่อยปลาบ่ครับหัวหน้า
ปล่อยอยู่ครับ
ไปลูก
<laughs>
ต้นไม้รู้จักต้นไม้ไหมนี่อันนี้ต้นจานนี่
เก็บเอาหลายๆนี่เด้ออันบักนาวอยู่พุ่นเก็บเอาหมดเลย กองไว้ให้อยู่หั่น
นี่ไหมครับหัวหน้าปีเดียวไงเด่นจังน้อยนี่
<laughs> แม่น
พยุงนี่ปลูกง่ายไงหัวหน้าก็ว่าปลูกน้ำแผ่นที่ว่าจะปลูกยังครับ
บ่ตายง่าย
น้ำแผ่นนะ มันห้างขึ้น มุนหน่อยๆยกห่างกันติดมัดเด่น ไปลูกเข้าไปเข้าไป
นี่ตรงนี้เป็นโรง
ดูหน่อไม้มีไหมหน่อไม้หาหน่อไม้ใครรู้จักหน่อไม้ไหม
มีหน่อไม้ไหม
โอ้เห็ดฟางไม่มีนะมีเห็ดฟาง
อ๋อหัวหน้าเอาเชือกใส่บ่ครับนี่
เอาใส่แล้วบัดทีนี้บ่ค่อยได้มาหดน้ำมัน
โอ้มันไว้แล้ว
มันไว้แล้วเดี๋ยวสิมาเฮ็ดใหม่
มันฝนมาตกละ
ฝนบ่ตก
เนี่ยฝนตกออกตลอดเลย
หน่อไม้
พยุงใหญ่ๆเด้อปลูกไป
ที่ล้อขุดขึ้นมาเบิ่งมันใหญ่หันละเนาะ
อันนี้มันต้นนี้ยังครับ
หมักทำจากอะไรลูกใบไม้
นี่
อันนี้ต้นนั้น
ต้นดอกไม้สิ
ต้นดอกไม้ต้นคล้ายๆอันพญาเสือโคร่งนะ ต้นชมพูทิพย์
หรอมันดูอยู่ตรงนี้ไปไหนเดินไปไหน
ไปลกออกมาซ้ำนี่ติดง่ายนี่ต้นจานนี่
อะไรอยู่ข้างใน
เห็นไหม
มันมีอะไรอยู่ข้างในหนูเห็นอะไรบ้าง
<laughs>
บ่ได้อยู่หันยากน้ำงัว
เห็นปุ๋ย
เห็นปุ๋ยมีอะไรปุ๋ย
ปุ๋ยมาจากไหน ปุ๋ย มีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ มีใบไม้ ใบไม้เอามาหมักใส่ด้วยกันแล้วมันก็จะเป็นปุ๋ย
ระวังระวัง
มันก็เลอะ เลอะเราไม่ต้องจับ เราไม่ต้องจับลูก
โอเคค่ะ
ดูได้
ทีนี้เดินค่ะ เดี๋ยวยุงกัด เดินค่ะ เดินไปดู
ไป
เดี๋ยว
มาทางนี้มาทางนี้
ค่ะเดิน
โอ้ระวังลูก
ไปเดี๋ยวยุงกัดลูก
อย่าผลักอย่าผลักพี่ออกมา
ถ้าเดี๋ยวบ่นั่นอีก
ไปไป
ออกไปเลย
ไปกินน้ำก่อน
จะเอาขนมกับโค้กตามไปอันจุดที่สอง
ไปออกไปเลยลูกไปจุดที่สองเลยเราไม่ต้องเข้าไปอีกไป
มาเลยลูก <laughs>
ไปเดี๋ยวยายจะเอาน้ำกับขนมตามไปจุดที่สองนะคะ
หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ เดินลูกเดิน
มาเลย
ไปมากินขนมนางเล็ดสุดท้าย
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
สุดท้ายเขาค่อยมากินขนมสแกน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาใหม่นะคะ
<laughs> โอ้ย
ขนาดว่าโอ้ย ต้นมีเสียมาปลูกครับนี่เป็นตาออกเฮ็ดปีแทนนี่ไหม
อืม
เอาอันพี่ว่าเป็นสิสร้างเห็ดเสียเห็ดยังบ่ได้นะ
เฮ็ดเอาเองเพียงครับนายก็ไม่ต้องสร้างเขา
มาใส่เห็ดอ่ะ
คือบอ
ซื้อเอาเหรอ
คือบออันเก็บเอาอัน
ซื้อเอา
บักนาวเนี่ย
นี่ช่วงนี้หลายคือกันค่ะ
เฮ็ดได้หลายก็ครับก็อย่าไปซื้อเป็นขวดนึงในเพราะนั้น
ปีนี้ดกอีหลีค่ะ
<laughs>
ใส่ดินน่ะแดง
มาหาไม่เด้อเธอ
สามเทียแล้วเฮ็ดลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ อย่าเพิ่งเดินมาถอยออกอีกถอยถอยถอยมาข้างหลังเร็วๆจะถ่ายรูปก่อนเร็วๆถอยถอย
ถอยมาถอยมาถอยมา
ถอย
ถอยถอย
ไม่ ปากปอดเฮ็ดหยังปอด
อุ้ยลืมไป
หึ
ถอยแก้วไปเดี๋ยวไปแก้วไปเดี๋ยว
ไป ไปเอาป้ายไป
ไปแก้วไป
พี่ม้วนไปแก้ไปเห็นไหมยุสาราเจ้าบ้างผู้เดียว ไปไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กัน
อายกมะนาวขึ้นสีใครได้มะนาว
สวยเลย
ยกมะนาวขึ้น
เดี๋ยวจะเก็บมะนาวไปให้
หันหน้าไปทาง
มองกล้อง
เลขหกได้หกมาหันแล้วบอกเลขหกหก
ไปเยี่ยวไปเยี่ยวมาเยี่ยวมานี่มานี่มานี่มาทางนี้
ได้เลขหก หกยังพวกนี่
โอ้ยยังงู
เออ แล้วบอก
ไหนใครได้มะนาว ใครมีมะนาวอยู่ในมือยกมือสูง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เอ
เย่ก่อนเย่
อ้าวไม่ได้ยกแล้วนะ
เย้
เย่เย่ใหม่เย่ใหม่เย่ใหม่อีกรอบนึง
อ้าว
เย่มะนาวเลยเย่
พี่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 
เย่
พี่
เฮ้ย
<laughs>
หอมยกคืนน้องพี่ยกคืน
เจ๊
สดใสเลย
เอาขี้ดินถูคนกันนะ
<laughs>
นั่นเนี่ย
เธอไปเอาถุงเก็บเอาบักน้ำนะบัก
สะอาดเต
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรมันออกแล้วลูกมันออกแล้ว
สะอาดเต รักความสะอาดแต่ชอบความสกปรกใช่ไหม
พี่ออกัส ออกัส รอก่อนรอก่อนครับ
ถุงยวนศูนย์หน่อยไหม
นี่ นกกระจอกเทศนกกระจอกมันไม่เห็นหางเห็นยังงามไหมเนี่ย
มายืน
เดี๋ยวไปลูกมาเตี๋ย มีคนเด้อ
ได้
นั่นผมพามันตัวยางมัน เลาะหัวหน้ากับบ่ได้มันได้แต่ล้ำแหละ
ครับ
สเปรย์นำมันเลยหัวหน้าปล่อยปลาครับนี่
ไหน อยู่ตรงนี้ปล่อยอันพวก ปลาอหย่างล่ะปลาที่เอามาจากเกษตรนะแม่ ว่าท่านได้ทำความสะอาดมัน
อันนี้ปล่อยปลาสลิดปลานิ่นปลากินเผือกมันสิใหญ่เร็วเนี่ยปลา
เดี๋ยวนี้มีเวลาแล้ว
ขาว
ลูกสาวก็เรียบร้อยแล้ว
สบายแล้ว
ทำงานแล้วเรียบร้อยแล้ว เอาน้ำแข็งเอาอย่างไปล่ะ เดี๋ยวน้ำแข็งตามไป ไปบ้านพญเหลืองเนาะ
บ้านพญเหลียงก่อนครับ
โอเค
บ้านพญเหลียงแล้วค่อยไปไอ้
ครับวันนี้ก็มี น้องๆจากศูนย์ พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับมาดูงาน นะครับ นำโดย ท่านผอ.จุฬามนเทพนะครับ ตอนนี้ก็จะไปจุดที่2นะครับไปจุดที่2ไปดูการทำขนมนางเล็ดนะครับ ไปดู การทอเสื่อด้วยนะครับ